รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมคณะลงพื้นที่เยี่ยมและช่วยเหลือผู้เปราะบางในพื้นที่อำเภอเมืองตากเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ
นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยนางวันฤดีกิจเจริญรุ่งโรจน์รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากรักษาการแทนประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากนางสาวจิราพรคำพุทธพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากประชาสัมพันธ์จังหวัดตากสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ปลัดอำเภอเมืองตากผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่และผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมและช่วยเหลือผู้เปราะบางในพื้นที่อำเภอเมืองตากเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมคณะเดินทางไปเยี่ยมและมอบสิ่งของจำเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่นายประเชิญทัพอินอายุ หกสิบ ปีที่บ้านเลขที่ สามสิบหก หมู่ หก ตำบลป่ามะม่วง อำเภอเมืองตากซึ่งอาศัยอยู่เพียงลำพังไม่มีบุตรและภรรยาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันนายประเชิญประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปรับจ้างไล่นกสานแหและจับปลาตามแหล่งน้ำธรรมชาติจากนั้นคณะได้เดินทางไปบ้านเลขที่ หกสิบสี่ หมู่ หนึ่ง ตำบลป่ามะม่วง อำเภอเมืองตากเยี่ยมและมอบสิ่งของช่วยเหลือครอบครัวนายโปร่งบุญอินอายุ เจ็ดสิบสาม ปีซึ่งเป็นผู้สูงอายุและพิการทางการเคลื่อนไหวอยู่กับภรรยานางบุญถึงทับอินอายุ เจ็ดสิบสอง ปีโดยมีบุตรร่วมกันจำนวน สาม คน บุตรคนที่หนึ่ง และสองได้แยกครอบครัวไปประกอบอาชีพต่างจังหวัดไม่ได้กลับมาดูแลและบุตรคนที่สามประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปอยู่กรุงเทพส่งเงินให้ความช่วยเหลือเป็นครั้งคราวทั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปดูแลช่วยเหลือในเบื้องต้นทั้งด้านสิ่งของจำเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคและเงินอุดหนุนสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมให้แก่ผู้เปราะบางรวมถึงองค์การบริหารส่วนตำบลป่ามะม่วงได้วางแผนขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อปรับปรุงห้องน้ำและที่อยู่อาศัยตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัยอีกด้วย